นี้พระเถระที่เป็นองค์ประธานนะเจ้าค่ะ เราร่วมกันอนุโมทนาในประธานสงฆ์ที่จะเดินทางไปสู่ประเทศอินเดีย เป็นจำนวน 109 วัน นิมนต์ภิกษุไปจำนวน 111 รูปค่ะ ด้วยเส้นทางทั้งหมดในประเทศอินเดียคือ
3,100 กิโล
3,100 กิโลค่ะ ขอทุกท่านได้อนุโมทนากับพระเถระและก็ภิกษุทั้งหมดด้วยค่ะ สิ่งที่อัญเชิญมาคืออะไรเจ้าค่ะท่าน นิมนต์เจ้าค่ะ อ่านไปเลยเจ้าค่ะ ขอให้ปลอดภัยด้วยโรคผ่านจากโรคทั้งปวงเจ้าค่ะ
โยภิกขุเว มัง อุปเหยะ โสคิลิงนังอุปเหยะ ผู้ใดปรารถนาจะอุปถาก เราตถาคตผู้นั้นพึงอุปถากดูแล
เจ้าค่ะ
ภิกษุผู้ป่วยไข้เทอญ
อีกด้านหนึ่ง
ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้บวชออกจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ภิกษุทั้งหลายพวกเธอไม่มีมารดา ไม่มีบิดาผู้ใดจะเล่า
สาธุเจ้าค่ะ
จะพึงพยายามพวกเธอ
เจ้าค่ะ สาธุเจ้า
ถ้าพวกเราจะไม่พยายาม กันเองใครเล่าจะพยายาม
ดูแลกันเองแล้วไซ ใครจะดูแลพวกเธอเล่า
พยาบาล